นะครับ เราก็มาทำ ตอกเคมให้ลูกค้านะครับทำให้เสร็จนะครับ เราก็พัน เย็บ เย็บส้นเสือกนะครับพันด้วยเทปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะตัดใส่ด้วยท่อหดนะครับ ท่อหดก็ท่อหดสีดำนะครับ เราก็วัดนะครับวัดแล้วเราก็จะตัดเลยนะครับ ตัดแล้วก็จะใส่ไปแล้วก็จะทำด้ามเลยนะครับ ใส่ท่อหดเข้าไปนะครับเนี่ย ก็โอเคนะครับ มา เรามาทำด้ามต่อให้มันเสร็จเลย เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ใส่ท่อหดใสต่อเลยนะครับ ต่อด้วยท่อหดใสอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย ก็จะใส่ท่อหดใสไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่อหดใสนะครับตัดก่อนนะครับ ได้ท่อหดใสแล้วเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ จะเข้ายากหน่อยนะครับ เคลือบด้วยท่อหดใสอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ ก็จะได้แบบนี้นะครับมา เดี๋ยวปิด มาทำกันเลยนะครับทำให้เสร็จนะครับ พัดลมก่อนนะครับมันลมแรงนะครับ จะทำด้ามอีกข้างหนึ่งให้มันเหมือนกันนะ ก็จะแบบนี้เลยนะครับ นะนี่นะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จนะครับนี่ เหมือนกันละนะครับได้เหมือนกันละ เนี่ย โอเคนะครับ เราก็จะมามัดติดกันและเตรียมส่งกลับให้ลูกค้านะครับ เสียงก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครับ